วงการผมสั้นเข้าและออกยากครับทุกคน มันสบายที่สุด
สบายมันสบายจริงๆนะ
อืม ไม่ต้องทำอะไรเลย
สระแล้วเป่าพอ
แต่ขอข้างหน้าอย่าแทงตานะครับ
อืม
เดี๋ยวอุ้มหลานแล้ววุ่นวาย <laughs> ตอนนี้เราก็ลงสีให้พี่โมแล้วนะครับ
เราอะใครตามคนเดียวหรือมันใช้เรา
เรา
ตอนนี้ช่างแดน <laughs> ต้องใช้คำว่าช่างแดน ตอนนี้ช่างแดนก็ลงสีให้พี่ทุกครั้งที่มาก็คือมีทริปครับ ไม่ต้องถามเลย <laughs> ก็คือมีทริปออกเดินทางอยู่นะครับ ทริปนี้ไปไหนนะครับพี่โม
ไปงานเลี้ยงเลี้ยงรุ่นเพื่อน
อ่าไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับ นี่
เราจะแก่แล้วแก่ไม่ได้
ช่างแดน อ่า เพราะว่าเราไม่สะดวกแก่นะครับ
อ่าผมเราจะงอกไปไม่ได้
แล้วก็เลยให้ช่างแดนมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนทรงผม ตัดผมแล้วก็ทำสีวางไฮไลท์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับช่างแดนเป็นไงมั่งไหนไหนคุยคุยเกี่ยวกับช่างแดนหน่อย
แดน ช่างแดนอารมณ์ดี
<laughs> อ่า
ด
เอีอเออเออ
ขี้เกรงใจ
เออ <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลัง เออ อันนี้ก็คือจะเป็นเจ้าของเคส พี่โมก็คือเป็นพี่ช่างแดนนะครับ ก็จะดูแลกันมาหลายปีแล้วแหละ เออ จนแฟนพี่โมบอกว่าคนที่แล้วก็ช่างก็เพิ่งเพิ่งไป <laughs> ทำจนช่างไม่อยู่
ช่างเออช่างเลิก
เออช่างไม่อยู่
อันนี้ช่างจะรีบเลิก
เอ อ เออ
ลาช่างไม่ได้ยุ่ง
เพิ่งเพิ่งได้ยินแฟนพี่โมแซววันนั้นเองเนี่ยเลยได้รู้ว่าพี่โมทำจนช่างหายไป
เออ
อืมเดี๋ยวดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราล้างสีเสร็จจะออกมาเป็นแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ นี่ งานที่ไหนอะพี่
อยุธยา
อ๋อไปอยุธยาเนาะ ตอนนี้เราก็ ทำทรีทเมนต์ให้พี่โมแล้วก็สระเรียบร้อยนะครับบำรุงเรียบร้อยแล้วก็มาเป่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นลายของไฮไลท์ที่ ช่างแดนนะครับเป็นคนทำ <laughs> นะครับ เป็นผลงานของช่างแดนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่วิ่ง ก็จะ เป็นการวางไฮไลท์ที่ทำให้มีมิตินะครับ ดูหน้าได้สดใส ผมดำจะทำให้เราดูหน้า เข้มดูหน้าดูดูแข็งนะครับ นี่พอมีไฮไลท์ก็จะดูสว่างดู bright ขึ้น และที่สำคัญ ทำให้ผมขาวที่ขึ้นมาก็กลืนไปเลยอ่า ทริปนี้ทริปอยุธยาครับทุกคน นี่หลังทุยแล้วครับ ไม่มีตูดเป็ดแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งหน้าม้าให้พี่โมกันอีกนะครับ เพราะว่ามันแทงตาจริงๆไงเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยาวลงมาแทงลูกตาอีก แล้วก็ยิ่งปัดไม่ค่อยเป็นด้วย <laughs> น
มกี่ราเหรอสิบห้า
โอ้นี่นี่พอโดนแสงแล้วเห็นชัดเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนเก็บทรงนะครับช่างแดงก็เก็บช่อหน้าแล้วนะครับ รอบที่แล้วก็มาตัดเป็นงานกฐินครับทุกคน <laughs> ทริปนี้งานเลี้ยงรุ่นครับ อยุธยาต้องไป
อืม
นี่
หน่อยจะไปงานสวิตหกสิบ
ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึง
ไม่ถึงก็ใกล้เคียง
As you fade away. As you fade away.
อืมอืม
แต่งกันนะขึ้นมาเถอะ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
พี่โมเขาไม่เหมาไม่เหงาแล้วแหละ
ฮะ
<laughs> มีเพื่อน
มีเพื่อน
<laughs> มีเพื่อนผมขาว
มีเพื่อนโหเวลาเช้าต้องแหวกไปนี่
อืม
ขาวจริงๆขาวอยู่หย่อมข้างหน้าเลยนะ
ฟูไง
And I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into
วงการ ผมสั้นเข้าแล้วออกยากครับทุกคน
then baby I have a taste.
ต้องสบายที่สุด
สบาย สบายจริงๆนะ
อืม ไม่ต้องทำอะไรเลย
สระแล้วเป่าพอ
แต่ขอข้างหน้าอย่าแทงตานะครับ
อืม
เดี๋ยวอุ้มหลานแล้ววุ่นวาย <laughs> อะไรนะยายทวดแล้วเหรอ เป็นยายทวดแล้วเหรอ
ไม่ทั่วสิ
เอายังเป็นอะไรย่า
ย่า
เออเป็นยังไม่ถึงยายทวด
ย่า ทั่วคือคนแก่
<laughs> มีมีหันมาค้อนด้วยนะ
อันนี้ยายยาย
<laughs> ยังไม่ทวดดิ เออ ยังเป็นแค่ยายอยู่
ย่าย่าย่า
เออเออย่า ยังเป็นย่าอยู่
คงไม่มีโอกาสได้เป็นยาย
อืม พูดไป
อืม
อ่า นี่ นี่แล้วก็ส่องกระจกกันนะครับ
อืมนี่
นี่
สวยงามมาก
ลูกค้าก็พูดยอช่างไปงั้นแหละ
นะ
เราก็ไม่ได้ขี้โม้ก็แล้วกัน
ไอ้ยา นี่
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms.